ผู้ชมครับสวัสดีครับอยู่กับผมครับอาจารย์โจนะครับแล้วก็คุณเจี๊ยบนะครับแล้วก็คุณเบนด้วยนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่สุพรรณบุรีนะฮะสุพรรณบุรีที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ครับวัดมังกรนะฮะวันนี้อาจารย์โจจะพาทุกท่านนะครับมามูเตลูนะครับมูยังไงให้ปัง อี พี สามนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าวันนี้อาจารย์โจจะมีเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงยังไงครับใครที่เกิดปีชงท่านผู้ชมครับปีชงมีปีอะไรบ้างปีฉลูปีมะแม่ปีมะโรงปีจอสี่ปีนักษัตริย์ปีชงนี้ต้องติดตาม อี พี นี้นะครับรวมถึงครับคนที่จะเสริมดวงด้วยนะทุกปีนักษัตริย์เลยนะครับทุกปีนักษัตริย์เสริมดวงได้ครับมาที่นี่ครับหมู่บ้านมังกรเดี๋ยวเราพากันไปรับชมกันได้เลยนะครับทางกันมาครับที่สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับแล้วก็ระหว่างทางเดินเข้ามาครับก็จะมี ซุ้มขายของครับแบบสไตล์จีนๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะซึ่งตอนนี้เราเดินมาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นมังกรนะฮะโอ้สวยงามมากๆครับใครที่เกิดปีมะโรงนะฮะต้องไม่พลาดนะฮะปีมะโรงต้องไม่พลาดนะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้างในเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเจ้าอะไรครับที่เราจะบูชาให้เสริมดวงนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหสวยวิจิตรงามตาครับสวยจริงๆครับนี่คือรูปปั้นมังกรน่าจะใหญ่ที่สุดในสยามประเทศนี้นะฮะเราก็จะมาไหว้
มาตะเกียงครับเชิญ
ศาลหลักเมืองที่นี่นะครับเจ้าพ่อศาลหลักเมืองนะครับนี่ฮะวันนี้วันเสาร์นะครับ
สถานพื้นที่เลย
ช่วงตรุษจีนด้วยนะฮะคนก็จะเยอะหน่อยนะฮะนี่ครับชุดไหว้เจ้าพ่อครับหนึ่งร้อยบาทครับ ใครที่ชมแล้วนะฮะมาที่นี่ได้เลยนะท่านผู้ชมครับมีชุดไหว้ทั้งหมดสามชุดนะฮะชุดละร้อยสองร้อยสามร้อยตามกำลังศรัทธาเลยนะครับแล้วก็จะมีจุดไหว้นะครับวันนี้คุณแม่ผมเลือกชุดสองร้อยนะฮะสำหรับของไหว้นะครับสามารถเอากลับไปที่บ้านได้นะฮะ ใครที่เกิดปีชงดวงตกดวงไม่ดีนะครับมาขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณได้เลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเข้ามาแล้วนะครับเราต้องไหว้ที่นี่ก่อนนะมาง่ายมากท่านผู้ชมเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรเลยฮะไหว้ตามจุดที่เขาบอกนะครับแต่คนที่เกิดปีชงนะครับควรมาเป็นอย่างยิ่งนะครับเคล็ดที่นี่ก็คือคนที่เกิดปีนักษัตริย์ใหญ่ครับควรมาครับมีปีอะไรบ้างนะครับมีปีฉลูนะครับ
ขอบคุณครอบครัวคุณสมชาย
ปีมะโรง นะครับ
วัฒนะหวังชัยศรีครับทำบุญข้าวสารสองถุงสองร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
ปีมะเมียปีมะแม่ นะครับ แล้วก็คนปีกุลนะครับควรมาเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือป้ายห้อยชื่อครับเอาไว้สำหรับฝากดวงให้กับเจ้าพ่อนะครับให้คุ้มครองดวงชะตาเสริมความรุ่งเรืองความก้าวหน้าครับที่นี่เราก็มีในเรื่องของการแก้ปีชงตรงนี้ด้วยนะครับฝากดวงให้กับเจ้าพ่อครับดวงจะได้ดีได้แรงครับนี่ครับเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับ
อันนี้ขออุทิศบุญกุศลให้ แม่ตั้ง แล้วก็ขออุทิศกับคุณแม่ซิเตียแซ่จึงนะครับ
สวยสดงดงามเขาบอกว่าขลังมากใครที่อยากจะได้โชคได้ลาภได้ความรุ่งเรืองการค้าการขายดีนะครับต้องมาขอพรที่นี่ครับ
โดยนางสาวสุพิษ
ถือว่าเป็นแหล่งรวมใจนะครับเป็นจุดที่
เป็นข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
ทำให้ชาวสุพรรณเนี่ยเกิดขวัญกำลังใจที่ดีนะครับใครอยากจะมาสักการะบูชาก็มาได้ที่นี่เลยนะครับเราก็เอาของที่จะมาสักการะนะครับมา
อันนี้ ขออุทิศให้กับคุณพ่อสมจิต แก้เจริญหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
ตั้งจิตตั้งใจนะครับ
คุณเบญจวรรณแจ้งกมลและครอบครัวครับทำบุญข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
แล้วก็ เอาเข้ามาตรงนี้ครับเข้ามาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับโดยคุณแม่และคุณพ่อผม
ครับมาขอร้อยทุกท่านครับ
นะครับสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะครับ ขอพรร่วมกันนะครับ ตั้งจิตตั้งใจขอพรสักสามข้อนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีดีปีทองของทุกคน
ครับเดี๋ยวไหว้เจ้าพ่อแล้วทานข้าวต้มกันนะครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐี
ครับเย็นร้อนๆนะครับ
ขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองจงบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน
ไปเลี้ยงรับรองทุกท่านนะครับ
ที่รับชมคลิปนี้ครับ จงมีแต่ความร่ำรวยนะครับ นี่ครับเราก็จะมีจุดปักธูปนะครับ อันนี้จุดที่สองแล้วนะครับ จุดแรกก็จะเป็นฟ้าดินนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนู้นนะเป็นฟ้าดินนะครับ แล้วก็มาจุดที่สองตรงนี้นะฮะ
คุณประโยค ใน
คนเยอะแยะมากแล้วท่านผู้ชม
คุณ
นี่ครับ แล้วก็มาปักตรงประตูนะครับ จุดที่สามนะครับท่านผู้ชม ก็ปักตามจุดได้เลยฮะ แล้วก็จุดที่สี่ที่ห้าตามลำดับนะครับ ท่านผู้ชมครับเอ่อจริงๆแล้วผมมีมีความรู้สึกนะครับว่าจุดที่ควรที่จะมาขอพลังเนี่ย ก็คือจุดตรงนี้นะครับ
ครับครอบ
ตรงเนี้ย ท่านผู้ชมยืนขอพลังงานกับฟ้าดินได้เลยนะครับแล้วก็ขอพลังกับองค์องค์มังกรได้เลยครับ
สิริกุลนะ ครับทำบุญข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
ก็จะถือว่าเป็นจุดพลังงานที่ให้พลังที่ดีมากนะครับ ยืนตรงนี้ฮะแล้วก็ทำใจให้สงบนิ่งแล้วก็ยืนขอพลังได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้พลังดีมาก ลมเย็นมากครับ รู้สึกได้รับพลังงานที่ดีครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้ฮะ เป็นจุดที่ดีครับ เพราะฉะนั้นใครขอพรเสร็จแล้วอยากจะรับพลังนะครับ จะได้เป็นการเสริมดวงชะตา
ครับขอบคุณคุณธนกิจปิยาลมนะครับครอบครัวด้วยทำบุญข้าวสารสองถุงสองร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
ให้สุขภาพแข็งแรง มีความสดชื่น มีความ ร่ำรวยก็ มายืนรับพลังตรงนี้นะครับถือว่าเป็นพลังที่ดีมากฮวงจุ้ยดีมากครับ
เจ้าพ่อเมืองปอขอบพัน
เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วนะครับ
ครับคุณเอกพงศ์เกียรติ
เราก็ มาเติมน้ำมันตะเกียงป้าเติมเลยป้าเติมเลย
ปาทักนะครับทำบุญข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
เพื่อให้ชีวิตเกิดความสว่างไสวรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชม
ข้าวสารสิบถุงครับทำบุญมาหนึ่งพันบาท
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นจุด
ขออำนาจบารมีเจ้าพ่อคุ้มครองและท่านผู้ประสบความสวัสดิ์
ศาล เจ้าพ่อหลักเมืองครับ เมื่อสักครู่ผมก็ได้เสี่ยงเซียมซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หมายเลขสิบนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเบอร์เนี้ยเป็นของเราหรือเปล่านะครับ เอาละฮะ อันนี้คือของผมแน่นอนครับ เพราะว่าความอันหงายอันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคำทำนายกันนะครับ ดูซิว่างวดนี้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มจับเลยแล้วกันนะฮะ สองตัวท้ายครับคือเลขหนึ่งสี่ครับ ขออีกตัวฮะสองตัวท้ายคือเลขหนึ่งเก้าครับ หนึ่งสี่กับหนึ่งเก้าท่านผู้ชม
ปิยาลม
ท่านผู้ชมครับ ผมขอพรนะครับ แล้วก็ขอพรเผื่อท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า
ข้าวสารที่ไปเข้าโรงครัวในตรงครับถุงละร้อยเดียว
ให้ท่านผู้ชมเนี่ย โชคดีรับตรุษจีนปีใหม่สองมีเงินมีทองนะครับสามถูกหวยรวยเบอร์ครับข้อที่สี่ครับมีความสมบูรณ์แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆนะครับ
เมื่อวานนี้ถูกไปหลายร้อยหลายถุงนะครับโอ้โหนะครับ
รับตรุษจีนปีนี้นะครับ เรียบร้อยครับ
สองคนครับทำบุญข้าวสาร
อาจารย์โจก็ถือกล้องไปด้วยฮะถ่ายแบบ vlog ฮะ
ไปถึงกันนะครับเกาหลีทิเบตตุรเอ้าเยอะแยะเลย ครับพี่น้องมาเลเซียสิงคโปร์ ไต้หวัน
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือจุดพลังงานที่ดีครับเห็นไหมน้ำตกครับรับพลังชี่ครับรับพลังของน้ำครับใครที่อยากจะได้รับความสดชื่นจะได้พลังนะครับให้มายืนรับพลังตรงนี้ครับแล้วขอพรกับเทพเจ้าทั้งหลายครับเดี๋ยวเราไปเดินดูพิพิธภัณฑ์กันนะฮะคือจุดที่ท่านผู้ชมควรมาขอพรเป็นอย่างยิ่งครับนี่คือองค์เจ้าแม่กวนอิมครับ
นามริครับทำบุญข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อ
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะสนับสนุนดวงให้เกิดความร่ำรวยความมั่งคั่งความสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพครับใครมีปัญหาสุขภาพครับขอองค์เจ้าแม่ได้ท่านเลยนะครับ
ครอบครัว เราเฮอนะครับทำบุญเจ้าพ่อ
นี่เป็นเทพเจ้าไทแป๊ะกิมแซนครับ
ครับสุ
แล้วก็มีเทพเจ้า
พรเประชัยพร้อมครอบครัวครับข้าวสารหนึ่งร้อยบาท
มากมายเลยครับ อันนี้ ใช้เสียงเหล่ากรุงนะฮะ อันนี้ครับชอบมากเลยฮะนี่เล็กหุยฮะ
คุณว่าคุณกล่องและครอบครัวครับมาจากดอนเมืองกรุงเทพ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองครับอ้าวท่านผู้ชมขอพรกันครับ
ข้าวสารหนึ่งร้อยบาทถวายเจ้าพ่อครับให้มีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไป
พระสังกัจจายนะฮะหรือที่ชื่อว่านีเล็กฮุกนะฮะ แล้วก็มีองค์เทพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะเทียนไทกงนะครับนี่เทพเจ้าเฮียงเที่ยงเสียงตี้นะครับเจ้าพ่อเสือนั่นเองครับอันนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับชัยซิงเอียะนะฮะท่านผู้ชม
คุณชัดชัยคุณอาทิ อุไม่ ถวายเจ้าพ่อ ครับ จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
อ่าท่านผู้ชมขอพรกันได้เลย
รอบสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ให้ร่ำให้รวยนะครับ และมีองค์เทพอีกเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมที่นี่ครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับศาลมังกรนั่นเองครับ
รอบสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เข้ามาจำหน่ายบัตรอยู่ด้านบนด้านใน
เทพเจ้าโชคลาภนะครับหรือที่ชื่อว่าไฉสิงเอียะนะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขมีความร่ำรวยนะครับเอาขอพรครับท่านผู้ชม
พวงสวัสดิ์จากจีนห้าพันปีครับ สมัครสมัครสวัสดิ์จากจีนห้าพันปีครับ
ให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขประทานพรโชคลาภทรัพย์สินเงินทองให้กับอาจารย์โจและชาวแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับองค์จู่แซ่เนี้ยเนี้ยฮะก็เป็นเทพเจ้าผู้กำหนดดวงชะตานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับคุณเฮงแซ่เลียวครับครอบครัว การจีนพันปีทำบุญเราสตังค์สีทองเจ้าพ่อของความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ ขึ้นไหว้ร้อยเดียวครับปักธูปแล้วล้างได้เลยนะครับ
ใครปัญหาดวงตกดวงไม่ดีมาขอพรท่านมาฝากดวงชะตาให้กับท่านได้นะครับ
ขึ้นไหว้ร้อยเดียวครับ
ท่านจะได้ทำให้ดวงชะตาของเรา
ชุดใหญ่สองร้อยนะครับเลือกได้เลยนะครับของสดใหม่ไม่ได้ให้แคล้วคลาดและปลอดภัย
ยั่งยืนร่ำรวยมีความสุขนะครับ นี่ครับคุณแม่ผมครับ ไปทุกที่จริงๆครับ
ก็ขอเชิญได้เลยนะครับ ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับผมอาจารย์โจนะครับวันนี้เดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับ
ของไหว้นะครับทีตีแต่บ้อถึงจานเจ้าพ่อหน้าเมืองถึงจานเชิญได้เลยครับ
หรือ พิพิธภัณฑ์มังกรนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเทพเจ้าโชคลาภนะครับเทพเจ้าไฉสิงเอียะครับก็ขอประทานพรประทาน ขอพรท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะครับให้ทุกท่านเนี่ยเกิดความโชคดีความร่ำรวยความมงคลเกิดโชคลาภนะครับตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแฟนเพจทุกท่านและผู้ที่ติดตามแฟนเพจนี้อยู่ก็ดีครับ
ครับปักธูปทางด้านซ้ายนะครับเข้าทางด้านทิศเหนือนะครับอย่าเวียนขวานะครับ เวียนซ้ายเวียนให้ถูกนะครับ
ให้ร่ำให้รวยให้เฮงมีความสุขความเจริ
เข้าทางด้านซ้ายครับทิศเหนือจะได้มีโชคมีชัยเหนือผู้อื่นใดครับปากแล้วเวียนขวาทางนี้เลยครับ
ญ ร่ำรวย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 นะครับ